มา นี่พี่น้องเลย แซมพ่อบ้านอินดี้พามาเฮ็ดอาหารจานเดียวนะครับ พี่น้องจานเดียวจานด่วนจานเด็ดนะครับ กะเพราน่องลายนะครับ พี่น้องกะเพราแท้ๆเลย กะเพราน่องลายอาหารจานเดียวแซ่บๆนะครับ นี่พี่น้องเลย ใส่โปะไข่ดาวไปในหน่วยนึงนะครับนี่เป็นไงพี่น้อง ไปแซ่บๆกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับเมนูง่ายๆ กะเพรา น่องลายนะครับ พี่น้องเลย สดชื่นนะครับ พี่น้องนี่ได้สแลนด้าดริ้งค์นะครับ มาพี่น้องมากินข้าวกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับผม เมนูของเรา กะเพราน่องลายนะครับ พี่น้องกะเพราน่องลายแซ่บๆนะครับ มา แซ่บๆน้ำกันครับพี่น้อง <coughs> มาครับพี่น้อง อะไรก็เปิดด้วยไข่ดาวด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องสุขุทุกคนนะครับที่เรากำลังรับชมแซมพ่อบ้านอินดี้อยู่นะครับพี่น้อง เมนูง่ายๆกับแซมพ่อบ้านอินดี้ครับ เป็นเมนู กะเพราน่องลายนะครับ พี่น้องไข่ดาว จัดไปครับ หืม ไข่ดาวกรอบ กะเพรานี่ครับเก็บจากหลังบ้านนะครับ พี่น้องในสวนเจ้าของเอง ใส่กะเพราเน้นๆ กับน่องลาย นี่ครับพี่น้องจัดไป อืม สุดยอดพี่น้อง คำนี้ ที่เห็นใสๆอยู่ข้างหลังนี่บ่เป็นฉากหลังสั่งมานะครับ พี่น้องบ่เอฟเฟกต์บ่มีหยังทั้งสิ้นนะครับ คือแสงแดดมันกระทบกับกำแพงแต่มันก็สะท้อนมานะครับ พี่น้องเป็นการถ่ายย้อนแสงกันนิดหน่อยนะครับ มาพี่น้อง สุดยอด นี่ครับกะเพราเนียนๆกับไข่เนื้อ สุดยอดครับพี่น้อง สุด มันดีแก้วน้อยๆนะครับพี่น้องมากับเครื่องดื่ม เติมความสดชื่นคือเก่านะครับพี่น้องบำรุงผิวพรรณ อืม วิตามินซีที่กินแล้วทำให้คุณดูดีขึ้นได้ทุกวันนะครับพี่น้องโอ้โหมันสุดยอดดี แต่พี่ยังอยากถือแก้วว่าผิดประเภทนะครับพี่น้อง เป็นแก้วเป็ก น้ำอีก อ่ะนี่ครับพี่น้องทุกคนครับ กินหลายกว่ามาได้เดี๋ยวอิ่มเขาเดี๋ยวอิ่มเขาไว้นะครับพี่น้อง อืม ไป สัตว์เขากันต่อพี่น้อง อือพริกเขียว ก็ใบกะเพรา อันนี้พี่น้อง น่องลาย อันหนึ่งครับตักยาก นี่ครับพี่น้องเห็นไหม นี่ครับ จัดไป อืม มะพริกเหี่ย ทอดไข่ดาวกาบะบ่อยมันสุกนะครับพี่น้อง สุกคือเก่าพี่น้อง เฮ็ดให้มันแบบเป็นไข่แบบเยื่อมๆอยู่ข้างในเฮ็ดบ่เป็นนะครับพี่น้อง อืม พี่น้องอยากให้เบิ่ง ความเป็นน่องลายนะครับแบบ ความละเอียดของตัวเนื้อนะครับพี่น้องหั่นแบบหั่นแบบบางกำลังดีนะครับเนี่ย เห็นไหมพี่น้อง เห็นลายของเนื้อป่ะ เนี่ย กรึบๆครับพี่น้องกรึบๆแบบกรึบๆ เมื่อนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆนะครับ สไตล์ของแซมพ่อบ้านอินดี้นะครับพี่น้องกินแบบง่ายๆ เมนูอยู่บ้าน นั่งกินแบบ ชิวๆเฮ็ดง่ายๆนะครับ กะเพราเนื้อกะเพราหมูกะเพราไก่นะครับเมนูกะเพราอาหารจานเดียว บางมื้อก็บางคลิปก็เป็นเมนูกับแกล้มนะครับพี่น้องนั่งเป็นเมนูกับแกล้มอืม แต่ตามอรรถรส ตามอัธยาศัยนะครับพี่น้อง จัดไปครับ ก็ขอบคุณทุกการรับชมของพี่น้องนะครับ การรับชมหนึ่งครั้งคือหนึ่งกำลังใจให้ผมนะครับ พี่น้อง ภาพอย่างย้อนแสงเนี่ยแสบตาหน่อยพี่น้อง <laughs> จะแสบตาดีเบิ่งแต่มีต้นไม้จะได้เขียวๆข้างหลังนะครับ แสงมันจะกระทบกับแพงสะท้อนเข้ามาทางทางนี้นะครับพี่น้อง อืม บ่เบิดครับพี่น้อง อิ่มละ ข้าวจานหนึ่ง กินกับบ่เบิดย้อนพี่น้องเลย คือ เคยเติมน้ำเข้าไปนะ มันจะเฮ็ดให้เราแบบ รู้สึกอิ่มไวขึ้นนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสักพักไปย่างนะครับ ไปย่างหรือทำกิจกรรมทำอิหยังก็ตามนะครับในชีวิตประจำวัน เหงื่อก็จะออกมาอีกนะครับพี่น้องเหงื่อจะไหลออกมาก็ว่าง่ายๆก็ไขมันนะครับ มันก็จะเข้าไปแบบเบิร์นไขมัน ออกมาให้เรานะครับนั่นแหละเป็นการแบบเบิร์นในตัว ดีสำหรับคนขี้เกียจออกกำลังกายคือแซมพ่อบ้านอินดี้นะครับ พี่น้องแล้วก็เป็นคนกินนะครับ เป็นคนกินดูกินไวนะครับแล้วเราก็เฮ็ดคอนเทนต์กินนะครับ พี่น้อง แต่สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ พี่น้อง ก็มานั่ง กินข้าวง่ายๆสไตล์แซมพ่อบ้านอินดี้นะครับ เป็นเมนูอาหารจานเดียวนะอาหารจานด่วนนะครับ พี่น้องผัดกะเพราน่องลายนะครับ พี่น้อง โปะไข่ดาวน้ำจังหน่วยนึง พอให้ได้อรรถรสในการกินเพิ่มขึ้นนะครับ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับแซมพ่อบ้านอินดี้ Channel แจ๋วแน่นอนครับพี่น้องไว้พ้อกันใหม่กับคลิปหน้า อี พี หน้าครับ บ๊ายบายไปแล้ว